คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิ channel นะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้ก็ ปู่ทองคำก็ได้โทรมา หาแอดนะคะ ว่าจะมาย้ำตัวเลขให้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ เป็นวันหวยออกแล้วนะคะ ปู่ก็จะมาย้ำตัวเลขให้นะคะแอดก็เลยจะโทรกลับไปหาปู่นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นั้นนะคะ แอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะโทรไปหาปู่นะคะ เรามาฟัง ตัวเลขที่ปู่จะย้ำให้เลยนะคะ ไปกันค่ะ นมัสการค่ะปู่
ขอเจริญพร
ค่ะ ปู่จะมาย้ำตัวเลข
อันนี้คือ 0883ซื้อไม่ได้แล้วนะ
083 ค่ะที่ปู่ให้วันนั้นค่ะ
083
ค่ะ แล้วก็มีตัวกัน 853 ค่ะ
มันซื้อไม่ได้แล้ว
อ๋อค่ะ แล้ว
มันซื้อไม่ได้แล้ว
ปู่จะย้ำตัวไหนให้ FC คะ
อันนี้มัน083ก็ไม่ได้853ก็ไม่ได้เพราะว่าโยมเขาโทรมามันอั้นเลยอั้น เต็มเลย
ค่ะ
อันนี้หลวงปู่ว่าจะ ตัดเอาใหม่
ค่ะ
เอาน้อยๆหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าโยมเขาโทรมามันหาทางออกให้เขาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
โยมเขาโทรมาเพราะว่าหลวงปู่จะ เอาเม็ดเดียว
ค่ะ
เลข3ตัวขอให้ญาตินิยมถูกหวยรวยเบอร์วันที่16นะ
ค่ะ ปู่
วันที่16เลข3ตัวเอาใหม่เนี่ยนะเริ่มใหม่เลย
ค่ะ ปู่
เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
8เอาเลข3ตัวนะ852
852ค่ะ ปู่
ตัวกันนะ
ค่ะ
185
ตัวกัน 185
เออ เน้น
185ค่ะ
อันนี้ 100% 852
เน้น
เน้น852
852นะคะปู่ สองหางใช่ไหมคะปู่ อ๋อ
เลขสองตัว
ค่ะ
อันนี้ตัวกัน52
ตัวกัน52นะคะ ตัวกัน
50
50ค่ะ
ตัวเน้นตัวฟัน
เน้นฟันเถอะ
85
ฟันธง85ค่ะ
18ฟันธง
18ค่ะ
สองตัวฟันธงอันนี้ตัวกัน
เป็นสองตัวนี้เป็นบนล่างใช่ไหมคะปู่
บนล่างนะสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ ชุดบนล่าง
เราต้องไปก่อนเขาเลยเพราะว่ามันอั้นหมดแล้วที่หลวงปู่ปล่อยไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8
อ๋อ
อันนั้นมัน
083 853อันหมดแล้วล่ะคะปู่ก็เลยให้ตัวใหม่มาเนาะ
0 850 อั้นหมด
ปู่ให้ตัวใหม่
เอาใหม่ โค้งสุดท้าย
เม็ด ตัวใหม่ก็มีเม็ดเดียวสองหางนะคะมีตัวเน้นกับตัวกันนะคะท่านผู้ชม ก็จะมี852ตัวเน้นนะคะ 100% นะคะปู่ทองคำบอกว่า852ก็ 100% นะคะแล้วก็มีตัวกันก็คือ185นะคะ185สองตัวบนล่างนั้นก็จะมีตัวเน้นฟันธงก็จะเป็น8558 1881แล้วก็ตัวกันก็จะเป็น5225แล้วก็5005ถูกไหมคะปู่
ถูกแล้วมีแค่นี้
มีแค่นี้เนาะตัวที่ปู่ย้ำให้มาเน้นให้ งวดวันที่16กันยายน64นะคะเพราะว่าตัวที่ปู่ให้มาก่อนนั้นคือ มันอั้นหมดแล้วปู่บอกนะคะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าใครหาซื้อได้ก็ซื้อไปนะคะเพราะว่าถ้าใครที่ดูคลิปก่อนอาจจะซื้อลอตเตอรี่ได้ไปแล้วเนาะปู่เนาะ แต่ถ้าเป็นซื้ออย่างอื่นก็คงจะไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเลขอั้นแล้วปู่บอกนะคะท่านผู้ชม083 085นะคะอั้นหมดแล้วนะคะ
มันอ่าน
ปู่ก็เลยมาให้ตัวใหม่เม็ดเดียวนะคะเน้นๆนะคะ ก็ให้ปู่อวยพรให้กับ FC หน่อยค่ะ
ใช่ อันนี้ขอหลวงปู่ขอฝากขอฟังให้ FC ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่จะผ้าป่าสามัคคีกองละ20
ค่ะ
บาท
ค่ะ บอกบุญได้เลยค่ะ
ขอให้ญาติโยมถูกหวยรวยเบอร์กัน งวดวันที่16ซื้อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่งวดประจำวันที่16ถ้าถูกหวยเลขที่จะ ขอให้ญาติโยมโอนมาทางที่บัญชีหลวงปู่ นะ
ค่ะ ถ้าใครถูก เลขกับตัวเลขที่ปู่ให้ก็ร่วมบุญกับหลวงปู่ได้นะคะ ที่หมายเลขบัญชี 020173670 341 ธนาคารธกส.ปู่ทองคำ
เอาหลวงปู่จะให้พร
ค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนชัตตารโอธัมมังวัฏสันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุค่ะ
ขอสุขไว้ทุกคนทุกคนสาธุ
สาธุสาธุค่ะ แอดก็ต้องขอขอบคุณหลวงปู่มากนะคะ ที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางเลขเด็ดให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เอา เจริญพรเจริญ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมแอดจะให้ท่านผู้ชมดู ตัวเลขที่ปู่ทองคำโทรมาย้ำให้นะคะว่า มีตัวไหนมั่งนะคะ ปู่ก็มาย้ำตัวเลขให้นะคะ ก็มี 5852 นะคะ 852 เป็นตัวเน้นมั่นใจ 100% นะคะ ตัวนี้นะคะที่ปู่โทรมาย้ำเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ 185 นะคะ 185 ก็เป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชม 185 เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็จะมี ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างนั้นเน้นฟันธงให้ 8558 นะคะ แล้วก็ 1881 นะคะ แล้วก็ 5225 นะคะ แล้วก็ 5005 52 กับ 50 นั้นก็เป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นตัวที่ปู่ทองคำโทรมาย้ำให้ใหม่นะคะ เพราะว่าปู่บอกว่าตัวที่ปู่ให้มาก่อนนั้น คือหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดหาซื้อได้ก็ตามได้นะคะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวที่ปู่ให้มาก่อนนะคะ ก็มี 083 853 100 นะคะ แล้วก็ 95 59 80 08 38 83 53 35 ตัวกันก็จะมี 2002 1001 แล้วก็ 9229 นะคะ เลขวิ่งบนล่างก็จะเป็น 5 กับ 2 นะคะ ท่านผู้ชม คือตัวนี้ปู่บอกว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ ตัวที่เป็น 3 ตัวนะคะ หาซื้อไม่ได้ ปู่ก็เลยมาย้ำ ตัวใหม่ให้นะคะ มาย้ำตัวใหม่ให้สดๆร้อนๆเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวนี้ที่แอดเขียนเป็นตัวหนังสือสีแดงนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูตัวเลขของปู่ทองคำนะคะ ถ้า ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะ เป็นสื่อกลาง ในการนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดนะคะ แล้วก็ปู่บอกว่าถ้าเลขของปู่เข้าและท่านผู้ชมท่านใดที่ มีโชคกับตัวเลขของปู่ก็สามารถที่จะร่วมบุญกับปู่ได้นะคะ เป็นผ้าป่ากองละ 20 บาทนะคะ ก็สามารถโอนมา หาปู่ได้ที่หมายเลขบัญชีนี้นะคะ 020173670 341 ธนาคารธกสนะคะ ปู่ทองคำเบอร์โทรก็ 952 8241 นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะโทรถามเรื่องตัวเลขก็สายตรงหาปู่ทองคำได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่แอดให้ไว้นี้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ จงโชคดีถูกหวยรวยๆไปกับตัวเลขของปู่ทองคำนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ